สวัสดีครับ สวัสดีแฟนราชันชุดขาวทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องนัทกาสตียานะฮะ อัปเดตข่าวสารรายวันยามเย็นประจำวันพุธที่ 11 ตุลาคม 2566 นะครับ กลับมาอัปเดตข่าวสโมสรกันเหมือนเดิมนะครับ เมื่อวานนะฮะ เมื่อวานนี้ข่าวน้อยมากนะครับ ผมก็เลยรวบรวมนะครับผมข่าวมาเป็นวันนี้ด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้ต้องบอกว่าข่าวเยอะมากนะครับ ค่อยๆฟังนะฮะ ผมจะไล่เลียงแต่ละข่าวนะครับอย่างละเอียดให้ฟังกันไปเรื่อยๆนะฮะวันนี้อาจจะ เกือบครึ่งชั่วโมงนะครับเดี๋ยวมาฟังกันนะครับแต่ก่อนอื่นขอช่วยกันกดไลค์กดแชร์กันก่อนนะครับผมขอบคุณมากครับข่าววันนี้มีอะไรบ้างนะครับข่าววันนี้ก็จะมีการประกาศของเอเดนอาซาร์เมื่อวานนี้นะครับผมที่แขวนสตั๊ดแล้วนะฮะในวัย 32 ปีนะครับเดี๋ยวเราไปดูทั้งคำกล่าวอำลาในสื่อโซเชียลของอาซานะครับรวมไปถึงที่ทางสโมสรเนี่ยประกาศแบบ official ด้วยนะครับที่ขอบคุณอาซานะครับแล้วก็มีบราฮิมดิอาซนะครับซึ่งตอนแรกนะฮะอยากจะเล่นให้กับทีมชาติสเปนนะแต่ก็ไม่เรียก สักทีนะฮะเรียกไปก็ติดตัวสำรองไม่เคยได้ลงเล่นนะครับตอนนี้แกเลือกแล้วนะฮะว่าจะไปเล่นให้กับทีมชาติโมร็อกโกนะครับเดี๋ยวไปฟังกันนะแล้วก็บทสัมภาษณ์โฆเซลูเปิดใจนะฮะที่พูดถึงว่าโอ้โหการมาอยู่ที่มาดริดเนี่ยอันนี้แหละคือความต้องการสูงสุดของผมแล้วนะผมจะต่อสู้กับที่นี่ให้ถึงที่สุดนะครับเดี๋ยวมาฟังกันนะจากรีเลโบนะครับและปิดท้ายด้วยการแจกรถ BMW นะครับเป็นรถไฟฟ้า 100% นะครับผมก็ได้ทุกคนนะครับเกป้านี่โอ้โหแจ็คพอตนะย้ายมาไม่กี่เดือนได้แล้วนะฮะอ่ะเดี๋ยวไปฟังกันนะครับอย่าลืมนะก่อนอื่นขอช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กันก่อนนะครับข่าววันนี้มันเยอะนะฮะข่าววันนี้มันเยอะมากนะครับโอเค เริ่มกันที่ ข่าวของ เอเดนอาซากันก่อนนะครับก็ <coughs> เต้าอ้วนนะฮะเต้าแฮมเบอร์เกอร์ของเรา <laughs> นะครับโอ้โหใครนับได้ไหมเนี่ย <coughs> ว่าตั้งแต่เขามาอยู่กับเราเนี่ยเล่นกี่เกมนะฮะ แล้วก็เขาแบบโอ้โหมี Impact กับเรากี่เกมใครตอบผมได้นะโอ้โหสุดยอดคุณเป็นแฟนพันธุ์แท้ของเอเดนอาซาจริงๆนะครับก็ประกาศแขวนสตั๊ดอย่างเป็นทางการนะครับ retire นะครับไม่ว่าทีมชาติสโมสรนะครับในวัย 32 ปีนะครับแต่ต้องบอกว่าก่อนที่เขาจะ retire เนี่ย มันก็มีทีมจากฝั่งฝรั่งเศสนะครับอย่างลีกเอิงนะก็ให้ความสนใจของเขานะครับอย่างซาอุอยากได้มากๆแต่แกก็ไม่ไปนะครับหรือแม้กระทั่งบ้านเกิดอย่างเบลเยียมของแกนะครับมีหลายสโมสรให้ความสนใจแกก็ไม่ไปนะครับ อเมริกาด้วยนะครับโอ้เยอะมากเห็นไหมก็คืออันที่จริงมีความสนใจ จากหลายทีมนะในตัวเขาเนี่ยแต่เขาเลือกที่จะไม่ไปนะครับผมคิดว่านะอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ1 passion นะครับ2คือเขาน่าจะรู้ถึงสภาพร่างกายของเขาละนะครับว่าไปต่อไม่ไหวนะครับอ่ะมันมี คำกล่าวนะฮะคำกล่าวของเอเดนอาซาด้วยนะครับอันนี้เดี๋ยวผมให้ดูแป๊บๆเองพอเนาะเดี๋ยว เรามาดูรูปภาพกันดีกว่านะครับเดี๋ยวผมแปลมาให้ฟังแล้วนะครับอาซาเขาไป โพสต์ลงใน IG ส่วนตัวนะครับบอกว่า คุณต้องฟังตัวเองและพูดว่าหยุดในเวลาที่เหมาะสมหลังจากที่ผ่านเวลาไปเนี่ย16 ปีผมลงเล่นไปมากกว่า700 นัดผมได้ตัดสินใจยุติอาชีพนักฟุตบอลผมได้ตระหนักถึงความฝันของผมเองและผมสนุกกับมันมากในสนามทุกที่ทั่วโลก ระหว่างอาชีพของผมผมโชคดีที่ได้พบกับผู้จัดการทีมโค้ชและเพื่อนร่วมทีมที่ยอดเยี่ยมมาก ขอบคุณทุกคนสำหรับช่วงเวลาที่ดีๆเหล่านี้และจะคิดถึงทุกคนผมอยากจะขอบคุณสโมสรต่างๆที่ผมเคยเล่นให้ทั้งลิวเชลซีเรอัลมาดริดและขอบคุณ RBFA ก็คือสหพันธ์ฟุตบอลเบลเยียมนะครับสำหรับการเลือกผมเนี่ยติดทีมชาติเบลเยียมมาโดยตลอด ขอบคุณ เป็นพิเศษไปเลยนะฮะกับครอบครัวของผมเพื่อนที่ปรึกษาและผู้คนที่ใกล้ชิดผมทั้งในช่วงเวลาที่ดีและไม่ดีนะฮะสุดท้ายนี้ขอขอบคุณแฟนๆทุกคน <coughs> ที่ติดตามผมมาโดยตลอดหลายปีที่ผ่านมาและสำหรับกำลังใจทุกๆที่ที่ผมไปเนี่ยตอนนี้เป็นเวลาที่ผมจะต้องมีความสุขเพลิดเพลินไปกับครอบครัวและรักตัวเองด้วยนะครับเพื่อหาประสบการณ์ใหม่ๆและเราจะเจอกันนอกสนาม นะเพื่อนนะฮะแล้วก็ลงท้ายด้วยเอเดนอาซานะครับอันนี้คือทาง เขาประกาศเองนะครับเขาโพสต์ลงด้วยตัวเองนะครับใน IG ส่วนตัวนะแล้วก็ในโพสต์โอ้โหถล่มทลายนะ มีทั้งแฟนๆนะครับมีทั้งเพื่อนร่วมทีมอดีตเพื่อนร่วมทีมนะครับก็มานะครับก็ยินดีกับอาซาในครั้งนี้ด้วยนะครับยินดีนี่คือแปลกๆนะ <laughs> นะครับอ่ะส่วนนะครับ Official กันบ้างนะครับของสโมสรของเรานะครับก็ครั้งหนึ่งนะฮะ เต้าแฮมเบอร์เกอร์ก็มาโลดแล่นนะครับ <laughs> เป็นตำนานเบอร์7ตำนาน <laughs> อ่ะโอเคลองมาฟัง Official ของสโมสรเรากันบ้างนะครับ เรอัลมาดริด Official บอกว่านะครับหลังจากเอเดนอาซาประกาศแขวนสตั๊ดการเล่นฟุตบอลอาชีพสโมสรเรอัลมาดริดขอแสดงความขอบคุณและความอบอุ่นในช่วง4ฤดูกาลที่เขาอยู่กับทีมของเรา เขาได้รับถ้วยแชมป์ทั้งหมด8ถ้วยรางวัลได้แก่ 1 UCL 1 FIFA Club World Cup 1 ยูฟ่าซูเปอร์คัพ2 ลาลิก้านะฮะ1 โกปาเดลเรและ2 สเปนิชซูเปอร์คัพเรอัลมาดริดขออวยพรให้เอเดนอาซาและครอบครัวของเขาเจอแต่สิ่งที่ดีๆในบทชีวิตใหม่นะครับก็ ถ้าเอาตรงๆเลยนะคือมาตอนแรกโอ้โหคนมันตั้งความหวังไว้เนาะเนี่ยแหละตัวแทนพี่โดนะครับเนี่ยแหละวินิซิอุสโอ้ยแทนไม่ได้หรอก นะครับเอามาเลยนะฮะโอ้โหพอมาถึงเล่น pre-season มันร้ายเหมือนกันนะใส่เสื้อเบอร์50ถ้ายังจำมันได้นะที่มันยิงไกลๆนั่นน่ะ ลงสนามนั่นแหละโอ้โห เราก็คิดเนาะว่าแบบเดี๋ยวมาอยู่กับเรานะเดี๋ยวมันเทพแน่นอนนะฮะเนี่ยแหละกูไว้ใจแล้วตัวแทนพี่โดนะได้แล้วนะครับแต่พอมาเล่นจริงโอ้โห ไม่ไหวเลยว่ะ ลงไปแต่ละเกมที่ลงไปนะ Impact กับทีมมีนะบางเกม แต่น้อยด้วย นะครับแต่ก็ยังมีลูกที่เขายิงได้ด้วยนะครับอาซาเนี่ยผมบอกตรงๆนะ เอาความพลิกสุดๆนะผมว่าพลิกกับเชลซีซะมากกว่านะครับมาอยู่กับเราเนี่ยนะครับโอ้โหเหมือนมารักษาที่ซานิตาสนะ เห <laughs> มือนมาแบบทดลองนะฮะการรักษาที่ซานิตาสอันที่จริงต้อง บอกว่าเขาดูแลตัวเองไม่ดีด้วยแหละนะครับการกินนะครับการใช้ชีวิตอะไรประมาณนี้แหละคือเขาอาจจะใช้ชีวิตเหมือนคนทั่วไป กินเที่ยวนะครับแล้วก็ไปที่ต่างๆอะไรประมาณนี้นะครับแต่นักฟุตบอลเนาะเขาต้องแบบเคร่งนะฮะในการกินโภชนาในการออกกำลังนะครับอาซาอาจจะทำนะแต่อาจจะทำไม่มากพอนะครับผมแต่ไอ้ที่สำคัญน่ะคือเขาชอบกินฟาสต์ฟู้ดมากนะครับมันก็เลยอย่างที่เราเห็นนะฮะไอตอนที่ pre-season โอ้โหพุงนี่ชนเสื้อเลยนะ <laughs> นะครับผมอ่ะแต่นะฮะเขาก็ยกให้อาซาเนี่ยนะฮะเป็นหนึ่งนักเตะนะที่ได้รับประสบความสำเร็จมากที่สุดนะครับผมทั้งอยู่กับเชลซีนะครับแล้วก็อยู่กับเรอัลมาดริดอยู่กับเรอัลมาดริดเนี่ย เชื่อไหม เราอ่ะจ่ายให้ทุกบาททุกสตางค์ไม่ใช่ทุกบาทสิทุกยูโรทุกนะฮะทุกยูโรทุกเซนนะฮะให้กับทางเชลซีหมดเลยนะครับเพราะว่าเขาทำได้ทุกอย่างนะครับมีไอ้ช่วงสุดท้ายนี่แหละที่เขาไม่เอาค่าเหนื่อยกับเราปีสุดท้ายนะครับพอยกเลิกสัญญากันไปอันนี้ตกลงปรงใจกันเองนะครับเขาก็ไม่เอานะก็คือประมาณถ้าผมจะไม่ผิดนะประมาณ7ล้านยูโรนะครับที่เขาไม่เอานะอันนั้นก็ถือว่าเขาแบบมีความรับผิดชอบในตัวเองด้วยนะครับแล้วเขาก็แบบ ต้องการให้สโมสรไปต่อด้วยอันนี้ถือว่าดีนะครับผมอ่ะ ผมถามหน่อย <laughs> อันนี้ผมถามส่วนตัวนะใครคิดว่าอาซาเป็น ตำนานแล้วบ้าง <laughs> เอาตำนานจริงๆไม่ใช่ตำนานแบบนั้น นะครับใครคิดว่าอาซาเนี่ยเป็นตำนานนะฮะพิมพ์มาบอกกันได้นะครับตำนานแบบจริงจังนะ <laughs> ไม่ใช่ตำนานแบบล้อนะอ่ะโอเคเรื่องอาซาก็ผ่านไปมันเป็นข่าวเมื่อวานเนาะอย่างที่บอกนะครับว่าข่าวเนี่ยผมรวบรวมนะครับทั้งวันนี้แล้วก็เมื่อวานที่มันน้อยนิดมากๆนะครับมารวมตัวกันนะอ่ะไปต่อกันที่ข่าวของบราฮิมดิอาซนะครับผมโอ้โหตอนนี้ก็เลือกแล้วนะฮะว่าจะไปเล่นให้กับทีมชาติโมร็อกโกนะครับที่มีฮาคิมี่ฮาคิมเซียกพวกนั้นนั่นแหละนะครับ มาก้านะครับก็ขึ้นเป็น breaking นะครับบอกว่า บราฮิมดิอาซนะฮะตัดสินใจลงเล่นให้กับทีมชาติโมร็อกโกแล้วนะครับขณะนี้เหลือรายละเอียดเกี่ยวกับเอกสารเนี่ยเพียงเล็กน้อยนะตามรายงานระบุว่าบราฮิมเนี่ยได้ตัดสินใจที่จะก้าวเข้าสู่การเล่นให้กับโมร็อกโกเนื่องด้วยแหล่งข่าวใกล้ชิดของสหพันธ์ฟุตบอลโมร็อกโกเนี่ยยืนยันกับมาก้าเองนะครับบอกว่าการเปลี่ยนสัญชาติของบราฮิมดิอาซของนักเตะเป็นของนักเตะมาดริดเนี่ยกำลังอยู่ในแนวทางที่จะเป็นไปได้ และรอรับการแก้ไขอีกเพียงเล็กน้อย อยู่ที่รายละเอียดทั้งหมดของฝ่ายบริหารก่อนหน้านี้นะฮะบราฮิมดิอาซเป็นนักเตะทีมชาติสเปนทุกประเภทนะครับรวมถึงชุดใหญ่โดยลงเล่นประเดิมกับลิทัวเนียภายใต้การคุมทีมของเดลาฟูเอนเต้นะครับก็คือคนล่าสุดนะครับ และก่อนหน้านี้ถูกเรียกติดทีมชาติในการคุมทีมของลุยส์เอนริเก้ที่เรียกติดไปในศึกยูโรก่อนนะฮะที่เอนริเก้เนี่ยตอนนี้ก็ประกาศอำลาไปตั้งนานแล้วใช่ไหมครับผมแต่ยุคนั้นนะครับคือเรียกไปติดแทนเซคิโอบุสเกตที่ติดเชื้อโควิดแต่ก็ไม่ได้ลงนะครับผมแต่ไอที่เดบิวต์จริงๆนะครับก็คือนัดลิทัวเนียนั่นแหละนะครับแต่ก็ ทีมชาตินะครับเขาเหมือนประมาณว่าแบบถ้าเล่นไม่ถึง3เกม5เกมนี่แหละให้กับทีมชาติชุดใหญ่นะครับในชาตินั้นๆน่ะ เปลี่ยนได้ถ้าคุณมี2สัญชาตินะครับซึ่งบราฮิมดิอาซผมว่า แกคิดถูกส่วนตัวนะผมว่าแกคิดถูกแกไปเล่นที่นั่นแหละดีแล้วนะครับผมนักเตะเก่งๆก็มีไม่ใช่ว่าแบบโมร็อกโกโอ้โหเป็นทีมอะไรไม่รู้โอ้โหโมร็อกโกยุคนี้นะครับเยี่ยมมากๆนะบอกก่อนนะครับมีนักเตะเทพๆหลายคนมากนะครับพอบราฮิมดิอาซไปเนี่ยผมว่าไปเสริมขุมกำลังให้กับทีมชาติให้มันแข็งแกร่งมากขึ้นเราก็เห็นละนะครับเวลาเขาถูกเปลี่ยนลงมาเล่นกับเราเนี่ยโอ้โห impact ในเกมมันก็มีนะแต่อาจจะลงน้อยไปหน่อยนะครับเหลือประมาณ12นาที15นาทีช่วงท้ายเกมเนี่ยผมคิดว่าถ้าอันเช่นะให้แกเล่นสัก45นาทีหรือว่าแบบ90นาทีนะเราจะได้เห็น Impact ในเกมมากกว่านี้นะครับอ่ะแต่ผมว่าแกเลือกถูกละนะครับที่เล่นให้กับโมร็อกโกเดี๋ยวไปเจอเพื่อนเก่านะฮะอย่างฮาคิมี่นะครับไม่ทันกันมั้ง <laughs> ถ้าจำไม่ผิดนะครับแต่ฮาคิมี่ก็เคยเป็นอดีตนักเตะเราเนาะแล้วก็มีฮาคิมซีเยกนะครับยาซิมบูนูอะไรพวกเนี้ยก็รู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับผมภาษาสเปนนั่นแหละก็พูดกันได้อยู่แล้วนะครับอ่ะยินดีด้วยกับ <laughs> ไม่ใช่ฮาคิมสิบราฮิมดิอาสนะครับที่ผมคิดว่านะไปแล้วเป็นตัวจริงแน่นอนนะครับ อ่ะเราไปต่อกันที่ข่าวของโฆเซลูนะครับไม่ใช่ข่าวสิต้องบอกว่าเป็นบทสัมภาษณ์นะครับโฆเซลูก็เปิดใจนะฮะกับรีเลโบนะฮะสื่อสเปนนะครับถึงการมาอยู่ที่มาดริดเนี่ยในรอบนี้แหละนะครับว่าโอ้โหเนี่ยแหละความต้องการของผมมาโดยตลอดนะครับแล้วก็มีพูดถึงเรื่องประธานเป้ด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยว 2024 เนี่ยมาดริดกลับไปไล่ล่าแน่นอนเนาะ โคเซลูบอกว่าผมอยู่ที่นี่กับเรอัลมาดริดเนี่ยด้วยสัญญายืมตัวนะแล้วก็พร้อมออปชั่นซื้อขาดด้วย นอกเหนือจากนี้มันก็ไม่มีอะไรละ อีกอย่างคือ ผมอะจะอยากอยู่ที่นี่และอยากอยู่ที่นี่แบบจริงจังมากนะครับเรอัลมาดริดคือสโมสรในชีวิตของผม ผมต้องการมีฤดูกาลที่พิเศษ เพื่อโน้มน้าวสโมสรและเพื่ออยู่ที่นี่นะฮะอาจจะแบบอยากทำผลงานให้ดีในฤดูกาลนี้เพื่อหวังนะฮะให้มาดริดซื้อขาดอะไรประมาณนี้นะครับผมส่วนเรื่องเกี่ยวกับประธานเป้เนี่ยก็ถูกถามว่าถ้าประธานเป้มาเนี่ยนะคุณคิดยังไงโคเซลูถ้าคุณอยากอยู่ต่อแล้วเอ็มบัปเป้มาคุณ โอเคไหมอะนะฮะ โคเซลูก็บอกว่ามีหลายครั้งนะที่ดูเหมือนว่าเขาอะใกล้จะมาอยู่กับเราแล้วนะแต่ก็มีหลายครั้งเหมือนกันดูเหมือนว่าเขาก็ไม่มาสักทีนะในห้องล็อกเกอร์ของเราเนี่ยมักจะพูดกันว่า เมื่อไหร่นะเขาจะมานะครับแต่ก็พูดหลายๆเรื่องด้วยนะครับก็ไม่ได้บอกตรงๆนะว่าแบบจะดีใจจะเสียใจอะไรนะฮะที่ถ้าเอ็มบัปเป้มาอยู่กับเราจริงจังเนี่ยนะครับแต่ก็บอกว่า ก็คาดหวังอยู่แล้วนะว่าจะมาแต่ก็เอ๊ะทำไมไม่มาสักทีวะแต่ก็พูดกันอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วนะฮะทั้งเพื่อนร่วมทีมในห้องล็อกเกอร์อะไรประมาณนี้นะครับผมว่าโคเซลูเอาจริงนะ ถึงสมมติอ่ะเราจะเซ็นสัญญาถาวร สมมุตินะแกก็เป็น backup ที่ดีตอนนี้ผมเริ่มวางใจในตำแหน่ง backup ในตำแหน่งเบอร์9นี่แหละนะให้กับเขาละ ไม่รู้ว่าทุกคนคิดเหมือนกันไหมผมว่าส่วนใหญ่ที่เห็นเขาลงเล่นเนี่ยผมคิดว่าเขาทุ่มเทให้กับทีมมากๆไม่ใช่เป็นเพียงแค่คำพูดนะเห็นการกระทำอากัปกิริยา passion ในสนามอะผมว่านะเป็นตัวสำรองอะก็โอเคนะแล้วซึ่งถ้าสมมติซื้อขาดจริง แล้วเอสปันยอนคงไม่เอาแพงหรอกครับผมว่านะน่าจะแบบ3ล้านอะไรประมาณนี้แพงสุดนะ5ล้านอะไรประมาณนี้นะครับแล้วเราก็มาเป็น backup แล้วก็ให้เขาอยู่ที่นี่แหละนะแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าท่านประธานจะทำหรือเปล่าแต่ตอนนี้เขาจะสู้นะจะยิงไปเรื่อยๆ <laughs> เทพโคเซลูของเราเนี่ยแหละนะครับอ่ะเดี๋ยวค่อยมาตามสถานการณ์โคเซลูกันแต่ตอนนี้ ก็ยังถือว่าเป็นนักเตะคนหนึ่งที่ช่วยกับทีมได้นะครับมี Impact กับทีมมากนะครับ อ่ะแล้วปิดท้ายด้วยการแจกรถกันบ้างนะครับอันนี้ก็ข่าวเมื่อวานนะครับทุกคนนะฮะในชุดใหญ่ของเรอัลมาดริดนะครับก็ได้รับรถจากสปอนเซอร์ใหญ่อย่าง BMW นะครับแต่รถทั้งหมดที่ได้นะครับ เป็นรถไฟฟ้า 100% นะครับ เป็นการประกาศใน Official ของสโมสรเหมือนกันนะครับบอกว่าทีมฟุตบอลชุดใหญ่นะฮะได้รับรถ BMW อย่างเป็นทางการในงานเนี่ยจัดขึ้นที่เรอัลมาดริดซิตี้นะฮะ โดยเป็นการแจกรถไฟฟ้า 100% นะครับเพื่อช่วยลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะฮะ โดยมีรุ่นรถนะมากมายนะให้เลือกนะครับให้นักเตะเลือกเลยนะครับว่าอยากได้รุ่นไหนนะครับเช่น BMW i4 M50 นะครับ BMW i4 eDrive 35 New นะครับผม BMW XM แล้วก็เป็นรุ่นแรกด้วยนะครับผม BMW iX M60 นะครับและ BMW iX Drive 50 นะครับโอ้โหชื่อ รุ่นมันเยอะมากนะครับเยอะมากจริงๆนะครับเหล่านี้เป็นโมเดลประสิทธิภาพสูงและ ยั่งยืนพร้อมเทคโนโลยีล้ำสมัยนะครับทั้งหมดนี้มุ่งเน้นไปที่ประสิทธิภาพความแม่นยำและความสวยงามตัวถังโดยไม่ละเลยการใช้พลังงานไฟฟ้า 100% นะครับ ดูเกป้าโอ้โหมากี่เดือนวะเนี่ย <laughs> ได้แล้ว <laughs> โอ้โหเดี๋ยวมีเหมือนจะมีอาดาคือแลด้วยเดี๋ยวมีภาพนะ เดี๋ยวดูนะ คือทุกคนน่ะ จะได้เซ็นลายเซ็นนะฮะเป็นของตัวเองด้วยนะครับในตรงนี้นะ นี่เห็นไหม นี่ไงไอ้หนูนี่18ได้รถแล้วโอ้โห18เราทำอะไรกันวะเนี่ย18เหรอเดี๋ยวนะเอาส่วนตัวผมแล้วกัน18 18ตอนนั้นผม ยังเป็นเด็กแว้นเรียนช่างอยู่เลยอ่ะ โอ้โห ไอ้หนูนี่ขับ BM แล้ว แต่ก็เข้าใจนะครับอันนี้แซวเฉยนะฮะอันนี้เราเข้าใจกันอยู่แล้วนะครับว่าแบบเขาเป็นนักเตะชุดใหญ่นะครับอันนี้ก็เป็นการโปรโมทของสปอนเซอร์รายใหญ่ด้วยนะครับอันนี้เราเข้าใจอยู่แล้วนะครับอย่าไปซีเรียสอะไรมากผมแค่แซวเฉยๆนะครับว่า18อ่ะ เราขับมอเตอร์ไซค์ นะฮะอ่ะโอเคมีภาพประมาณนี้นะครับแต่ได้ทุกคนนั่นแหละนะครับ แถมข่าวอีกหนึ่งข่าวนะครับก็เจ้าหนูคนนี้แหละนะเป็นภาพล่าสุดนะครับก็คือกลับมาซ้อมได้แล้วนะฮะแต่เป็นการซ้อมเดี่ยวนะครับผมสำหรับอาดาคือแลก็ เป็นการจ็อกกิ้งวิ่งนะครับแล้วก็เป็นการแบบเล่นกับบอลด้วยตนเองนะครับโดยมีโค้ชส่วนตัวนะครับคอยฝึกสอนนะครับยังไม่สามารถซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้นะครับตอนนี้คือยังร่างกายยังไม่ต้องการการเข้าปะทะ ยังไม่ไหวนะฮะปล่อยให้ไปแบบตามลำดับนะครับซึ่งดีแล้วนะครับอย่างที่บอกถ้าเป็นแบบนี้แล้วทิศทางมันดีไปเรื่อยๆนะครับอาจจะกลับมาได้หลังจากนี้2อาทิตย์อย่างที่บอกนะฮะถ้ากลับมาแบบนั้น ทันเอลกลาซิโกนะครับแต่ถึงทันก็เป็นตัวสำรองนะแต่ก็ยังดีนะครับผมบางทีอาจจะได้เห็นฟอร์มมั้งนะโอเคประมาณนี้นะครับเห็นไหมผมบอกแล้วข่าววันนี้เยอะ เยอะจริงนะครับผมอ่ะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวผมมาตามข่าวกันเหมือนเดิมนะครับถ้ามีข่าวน้อยก็จะทบไปอีก1วันนะครับแต่ถ้ามีข่าวเยอะนะฮะก็จะเอามารายงานตามปกตินะครับเพราะว่าสัปดาห์นี้ไม่มีบอลสโมสรนะครับมีแต่บอลทีมชาติถึงกลางสัปดาห์หน้านู่นเลยนะครับสำหรับวันนี้ช่องนัทกาสเตียขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ